มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาเก็บ <laughs> แบล็คเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้ เอ่อ สุก เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เต็มเลย เห็นไหม เห็นไหม เยอะเลยค่ะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ อยู่ด้านนู้น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม น้ำยาใหญ่ เนี่ยค่ะ กำลังสุก กำลังสุกเต็มเลยค่ะ ถ้าแดดร้อนๆ อากาศแบบว่า เอ่อ ร้อนๆเนี่ยคือ น่าจะสุกหมดแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆ นู่นค่ะเพื่อนๆ ต้นไอ้ ฟลัม อุ้ย อันนั้นก็ ก็ ก็สุกหมดแล้วค่ะ ลมเย็น อากาศเย็น เก็บด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ แต่ว่า น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ อืม ฟลัม ฟลัมลูกใหญ่มากเลยค่ะ
Guck dir, guck dir mal das Fahrrad an, ob du da nichts drauf kannst.
เนี่ยค่ะเพื่อน สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว เก็บเลย เห็นไหมคะ อันนี้ เก็บเลย เก็บเลย ฟลัม ไม่มีใครเก็บ เดี๋ยวเราเก็บเอง เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ มามาเก็บช่วยกันค่ะ เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วค่ะ นี่ เก็บเลย เก็บเลย โอ๊ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกนี้เก็บได้ กำลัง น่ากิน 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 นะคะ นี่ไม่มีใครเก็บนะคะเพื่อนๆ เราก็เลย มาเก็บซะเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น เป็นที่ที่เขาปลูก ปลูกขายนะคะเพื่อนๆ จะลูกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเวลาสุกก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะเนี่ยนะเนี่ยค่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว เห็นไหมคะ มา สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเขาสุกเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ สุกแล้ว